ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Toyota Prius นะครับ Toyota Prius Toyota ไฮบริด Prius น้ำยาแอร์หายครับน้ำยาแอร์หายตัวนี้ น้ำยาแอร์หาย คาดการณ์ว่าคอยล์เย็นรั่วนะครับยาแอร์น้อยนะครับคันนี้ น้ำยาแอร์น้อยน้ำยาแอร์น้อย Toyota Prius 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 วันนี้จะทำการถอดตู้แอร์ครับ มาดูทำการถอดตู้แอร์ Toyota Prius ครับ คันนี้มาจากบางใหญ่นะคันนี้มาจากบางใหญ่ครับ จะทำการถอดตู้แอร์ Toyota Prius นะครับ Prius Toyota Prius นะครับ อันนี้คอยล์เย็นรั่วครับคอยล์เย็นรั่ว จะทำการถอดตู้แอร์ครับวันนี้อาจารย์จะทำการถอดตู้แอร์ แบบไม่ยกหน้าปัดนะครับ ถอด ทำการถอดตู้แอร์แบบไม่ยกหน้าปัดนะครับคันนี้ ถ้าถอดแบบนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เราไม่ต้องไปยุ่งมันเลยนะครับแบตเตอรี่เราปล่อยไปเลยครับ ถอด เราถอดเจออกครับ ถอดคันลักออกไอ้ตัวล็อกออกก่อน ล็อกเจนี่ก็ดึงออกมาได้เลยครับดึงออกมาได้เลย ดึงออกมาได้ง่ายๆดูฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เป็นยังไงบ้าง ฟิลเตอร์เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ฟิลเตอร์ใส่มาอย่างนี้เลย ใส่มาหงิกงอยกันแล้วครับ โอ้ยใส่มาหงิกงอยแล้วครับ ฟิลเตอร์ใส่มาหงิกงอยแล้ว นะครับ ว่า จะต้อง เปลี่ยนให้ใหม่แล้วครับต้องเปลี่ยนให้ใหม่แล้วฟิลเตอร์เนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว เราต้องถอดตัวชุดโบออกก่อนครับชุดโบออกก่อน ถอดไปเรื่อยครับถอดไปเรื่อย ทำงานเป็นของตัวเองเนี่ยมันสบายอย่างหนึ่งเราอยากตั้งกล้องตรงไหนก็ได้ครับ ถ้าไปทำงานเป็นลูกจ้างเขา นี่เราตั้งกล้องเขาไว้เขาจะ เอาพวก เขาจะบ่นนะครับบ่น เราทำงานของตัวเองเราก็ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยครับ ส่วนเราทำที่เขาก็ต้องบางทีก็ต้อง แอบถ่าย บางครั้งก็แอบถ่ายเอาครับ แอบถ่าย นะครับแล้วก็ดึงออกทางนี้นะครับดึงออกมาได้เลยดึงออกมาทางนี้ นะครับดึงมาทางนี้นะครับ มันจะแน่นหน่อยกิ๊บจะแข็งพวกบันไดข้างก็ดึงขึ้นได้เลยไม่มีอะไรครับ เราจะถอดน็อตเบอร์ 10นี้เผื่อจะมันได้ ตัวนี้มันโยกตัวหน่อยมันคลายตัวหน่อยนะครับ ถอดน็อตเบอร์ 10นี้ออกเพื่อจะให้มัน คลายตัวได้หน่อยโยกตัวได้หน่อยนะครับ โอเคจะทำไปเรื่อยๆถอดไปเรื่อยๆนะครับถอดมอเตอร์โบออกก่อน นี่ก็ใช้เวลานะครับธรรมดาที่ ไปที่อื่นเขายกหน้าปัดนะครับ ไปที่อื่นก็ยกหน้าปัดนะครับ ถอดน็อตมอเตอร์โบออกแค่นั้นนะครับ น็อต3ตัว ไม่มีมือถ่ายนะครับไม่มีมือถ่าย ไม่มีมือถ่ายก็จะดีเพราะที่มันแคบ ครับ นะครับถอดมอเตอร์โบออกครับ ผมถอดน็อตแล้วล่ะพอไม่มีมือถ่าย ถอดมอเตอร์โบออกครับ ถอดไปนี่ถอดฝานี่ออกมาให้ได้แค่นั้นนะครับถอดฝามาได้ เพราะที่ตัวนี้มันแคบมันสามารถวางกล้องได้นะครับตัวนี้แต่จะถ่ายเห็นการถอดอยู่แล้วมันถอด มันถ่ายไม่เห็น
ตัวนี้ไปเจาะ Air 4มานะครับเจาะล้าง Air 4มานะครับเจาะล้าง Air 4มา นี่คือเจาะล้าง F4 มาแล้วครับ ล้างแบบส่องกล้องนะครับพวกนี้เดี๋ยวดูข้างในมันจะมีความสกปรกแค่ไหนดูครับ ล้างแบบส่องกล้องมา
ถอดมาทีละชิ้นทีละชิ้นอย่างนี้นะครับ มาทีละชิ้นละชิ้น นะครับ เราชิ้นต่อไป นี่ถอดไปแล้วครับถอดชุดมอเตอร์โบโบออกไปแล้วครับก็อยู่ประมาณนี้เอาไว้ชิ้นบนเอาไว้แค่นั้นแหละนะครับ ชิ้นบนไว้ตรงนั้นนะครับไม่เป็นไร ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ ฝั่งนี้ถอดนี้แล้วเราไปถอดฝั่งนู้นต่อ แล้วไปถอดฝั่งนู้นครับ ไปถอดประมาณนี้แหละครับ พี่วุฒิ ถอดน็อตหัวสายถอดน็อตหัวสายมาสนิมก็กินน็อตโอ้โห ถอดน็อตทีนี้ต้องเปลี่ยนน็อตใหม่ครับน็อตเกลียวเสียที่ถอดออกมาครับ ถอดมาน็อตเกลียวเสียแล้วครับ สนิมกินน็อตเกลียวเสียหัวสายอยู่ข้างในเนี่ย นี่ครับก่อนจะถอดออกได้สนิมกิน น็อตอยู่ข้างในหัวสาย ถอดวาล์วด้วยนะครับ
มาถอดวาล์วข้างนอกก่อนครับถอดวาล์วถอดหัวสายก่อน ถอดหัวสายถอดวาล์วข้างนอกก่อนครับ ถอดหัวสายถอดแล้วจะถอดวาล์วต่อครับถอดวาล์ว มาถอดวาล์วครับ ทำการถอดวาล์วก่อนครับ เราเป็นหนึ่งตัวแล้วครับถอดน็อตหนึ่งตัวแล้ว ลองถอดน็อตตัวที่สอง ถอดน็อตตัวที่สองครับถอดน็อตตัวที่สอง น็อตตัวที่สอง น็อตสองตัวนี้รู้สึกก็ถอดง่ายครับไม่แน่นเท่าไหร่ สนิมไม่กินแต่น็อตตัวแรกอะสนิมกิน ถอดออกยากยากหรือว่าจะไม่ออกตัวแรก นะครับเราทำการดึงบาวออกมาครับ ด้วยการใช้น็อต ไปหมุนที่เกียร์แล้วก็ค่อยดึงออกมาครับ ใช้น็อตเบอร์ 10หมุนเกลียวมัน แล้วก็ดึงวาล์วออกมาครับ ดึงวาล์วง่าย นะครับ วาล์วออกไปแล้วครับวาล์วออกไปแล้วครับวาล์ว
ตรงนี้ก็มีน็อตยึดตู้2ตัวแล้วก็ถอดออกแค่นั้นเองนะครับ น็อตยึด2ตัว น็อตยึดเปลือกตู้2ตัว แล้วถอดกล่อง Amplify ออกหรือว่ากล่อง thermo ออก อยู่แค่นี้นะประมาณนี้นะครับแค่นี้ ตรงนี้เราก็มีตัวล็อกข้างใน เอาตัวล็อก กดล็อกออกแล้วก็เดี๋ยวเขาออก จะถอดคล้ายๆกันกับ พวกโตต้าคอมพิวเตอร์ นะครับเอาไปฝั่งนู้นก่อนคอยล์เย็นนะครับ โอ้โห สภาพ คอยล์เย็นข้างในนะครับ ยังไม่ถอดมานะครับดูภาพคอยล์เย็นข้างในก็โอ้โห สภาพนี้ก็ดูไม่จืดแล้วครับเดี๋ยวออกมาดูครับเดี๋ยวออกมาดูออกมาแล้วครับตัวแอร์ ถอดก็จะถอดประมาณนี้แหละครับ ต้องถอดนี่ค่อนข้างใช้ความชำนาญนะครับ โอ้โห ดูสภาพนะครับ โอ้โห อย่างนี้ไม่ต้องสืบแล้วครับรั่ว 100% เนี่ย ตอนนี้ โอ้ 100% ครับ นี่ไปล้าง air flow มาไปล้างแบบส่องกล้องมาเงี้ย คราบ พวกนี้จะฝังอยู่ข้างในนะครับพวกนี้ ล้างได้ก็ไม่สะอาดนะครับนี่ล้างมา มันล้างได้แค่ส่วนนี้ แต่ข้างล่างนี่ล้างไม่ได้ครับ โอเค
ตัวนี้คอยล์เย็นใหม่นะครับคอยล์เย็นใหม่ ส่วนนี้คอยล์เย็นเก่า ดูครับ มาดูสภาพคอยล์เย็นกันแล้วกัน ดูสภาพคอยล์เย็นเก่าแล้วครับ นี่คอยล์เย็นใหม่นะครับ ต่างกันแค่ไหนดูเอา คอยล์เย็นเก่าคอยล์เย็นใหม่ นี่ก็ใส่เข้าไปแล้วครับ คอยล์เย็นหนึ่งชิ้น เข้าไปแล้วครับ จะถอดลักษณะนี้ถ้าไม่ชำนาญจะถอดนะครับผมบอกก่อน มันต้องใช้ความชำนาญนะครับตัวนี้ แต่ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง คุณต้องใช้ความชำนาญนะครับ ใส่ตัว ชุดโบโมเวอร์ตัวล่างครับชุดล่าง โอ้โห โอ้โหโอ้โห ก็ ใส่ยากเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ใส่ง่าย
ใส่น็อตยึดครับใส่น็อตยึด เราก็จะใส่ได้กัน เหนื่อยเหมือนกันนะครับ มันต้องใช้ทั้ง กำลัง แล้วก็ ความชำนาญนะครับ เธอไม่ชำนาญอย่าไปทำนะครับอย่าทำนะ ออกก่อนจะมาโทษอาจารย์ไม่ได้นะครับไปบอกอาจารย์บอกไม่ละเอียดเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ความชำนาญนะครับ แยกแยะความละเอียดต้องมา อบรมเอานะครับ เพราะว่าผมยังไม่ปล่อยวิชาตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ดูแค่แนวทางนะครับ ส่วนนี้ก็คงดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมจะอบรมให้เขาลูกศิษย์ครับ ท่านดูตรงนี้ได้เอาไปปฏิบัติได้ก็ นี่แล้วครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย ทำไปพูดไปก็เหนื่อยนะ
เจอ
เจ้าจุด จุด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  ออกไปเรื่อยๆครับประกอบเรื่อยๆ เหนื่อยครับเหนื่อย เพื่อนก็เหนื่อย ใช้กำลังครับใช้กำลัง ใช้กำลัง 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 ไปเรื่อยๆครับประกอบไปเรื่อย ข้างล่างก็ใส่ไปแล้วนะครับข้างล่างใส่ไปแล้ว ใส่พวกนี้ไปแล้ว ใส่โฟมเข้าไปแล้ว ถล่มก็ถล่มถล่ม ถล่มตัวนี้ก็ดึงออกได้เลยครับดึงออกมาได้เลย ก็ดึงออกมาดึงออกได้เลยครับ ตรงนี้ นะครับพัดลมข้างในนี้ ให้ดูก่อน อะไรข้างในนี้นะครับพัดลมเป่าขา ใส่มอเตอร์ blower ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวใส่กรองอากาศนะครับกรองอากาศต้องใส่ท่านี้นะครับใส่ท่านี้นะครับ ใส่ท่านี้นะครับต้องใส่ท่านี้ ให้ตัวหนังสือออกมานะครับ ข้างในมันจะมีตัว นี้มันจะบังคับมันอยู่ ต้องใส่ไปนี่ครับ มันก็จะบังคับให้ขึ้นมา มันจะแน่นพอดีนะมันจะแน่นพอดีจากข้างในเนี่ย มันจะบังคับพอดีนะครับเนี่ย ตัวนี้เราจะมาสาธิตดูครับ ตัวนี้มันจะไปดันตัวนี้ขึ้นนะครับไปดันตัวนี้ ตัวนี้ ครับตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ตัวเดียวจะมาดันตัวนี้ครับจะมาดันตัวนี้ โอ้ยมองไม่เห็นแล้ว มันจะมาดันตัวนี้ จะดันตัวนี้ขึ้นครับจะดันตัวนี้ ฟิลเตอร์อยู่ข้างบนเนี้ย เห็นบอกไม่รู้ เราใส่อย่างนี้นะครับคือ ตัวต้าต้องใส่อย่างนี้นะครับไม่ใช่ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ ใส่ลายเฉียงไม่ใช่นะครับต้องใส่ลายนี้นะครับ ใส่ฟิลเตอร์รุ่นนี้ ต้องใส่ลายตรงอย่างนี้นะครับ ให้ตัวหนังสือออกมา อย่าใส่ลายเฉียงนะครับอย่าใส่ลายเฉียงใส่ลายเฉียงไม่ใช่นะครับใส่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับแต่อย่างนี้ผิดนะครับ ต้องใส่แบบนี้นะครับใส่เข้าไป ใส่แบบนี้ นี่ถูกต้อง ใส่อย่างนี้ถึงจะถูกต้องตัวหนังสือขึ้นมาบางทีตัวนี้มันจะขึ้นไปค้ำมันอยู่ ทำไมตัวเดือยเนี่ย มันจะเสียบเข้าตรงตูดเนี่ยตัวเดือยจะมาเสียบนี้ขึ้นไปมันจะแน่นพอดีนะครับ ตัวเนี้ย มันจะมีตัวบังคับมันอยู่ เนี่ย สองตัวเลย เสียบเข้าไปเนี้ย พอเสียบไปมันจะแน่นปึ๊กเลยเราจับข้างดูข้างใน แต่ดูข้างในนี่ฟิลเตอร์แม็กกระดิกเลยนะครับ แน่นปึ๊ก จับข้างในแน่นปึ๊กเลยครับเนี่ย ครับใส่ตรงนี้ถึงถูกต้องนะใส่ฟิลเตอร์นะครับ มันจะมีช่องเข้ามาตรงนี้พอดีนะครับ โอเค ด้านนี้ก็ประกอบไปแล้วครับใส่ที่กระทางไปแล้ว ใส่มอเตอร์โบโบใส่ สิ่งทุกอย่างเข้าที่กระทางหมดแล้วครับ น็อตอัดแน่นหมดแล้วครับ โอเค ข้างในก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปใส่ข้างนอกทีนี้ไปใส่ข้างนอกใส่วาล์วใส่อะไร
ตัวนี้คือวาล์วใหม่นะครับวาล์วใหม่แต่ผมจะห่อ ใส่ฟองน้ำกันไว้หน่อย นี่วาล์วใหม่นะครับวาล์วใหม่แต่ผมจะใส่ตัวนี้ กันมันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ ออกกัน
ห่อให้มานี่นะครับ เอาใส่ไปมันจะได้กัน ลมได้นะครับกันเนี่ยกันฝุ่นกันอะไรเข้าไปข้างในได้นะครับ เราใส่ข้างในแล้วครับ ใส่ข้างในแล้วใส่หัวสายเข้าไปแล้วครับ ใส่วาล์วใส่หัวสายเข้าไปแล้ว ใส่วาล์วใหม่เข้าไปแล้วใส่หัวสายเข้าไปแล้ว วาล์วเก่าอยู่นี่ วาล์วก็อยู่นี่ นะครับ ใส่ไปแล้ว